กับเกมไหมครับแมปที่สร้างอีกแล้วนะครับ
อีกเช่นเคย EP 2นะ EP 2
EP 2แล้วนะครับ EP นี้
ขอถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิม
<laughs> เพิ่มเติมคือ ไม่มีอะไรเลย
เยี่ยม
เพิ่มเติมคือถ่ายตอนกลางวัน
ครับ เราถ่ายไป EP 1เมื่อกี้ครับ เรามาถ่าย EP 2ขยันครับช่วงนี้
ไม้หายไปไหนอ่ะพี่อันถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับ
ไม้เหรอ
อยากได้ไม้แต่ไม้6 อันทำเตียงนอน
กูมีให้16อันอะ
เอามา6 อันนี้ ทับเตียงนอนเดี๋ยวเราก็จะครับเตียงนอนนอนแม่มเลย
ไหนวะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น quest กระดูก quest ไม้ quest นี้ quest
ใช้กระดูกเพื่อทำก็ได้เราต้องสร้างอะไรก่อนดี
มีเตียงกี่อันเพื่อนโอเคนอนปั๊บ
<laughs> แล้วก็คือสามีภรรยา
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เป็นเพื่อนกันแบบ
อะไรอยู่ข้างบนหัวเนี่ย
จะฟาดด้วยดาบเพชรเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยจะเตก ตอนนี้ไม่มีอาหารกิน
<laughs> รออะไรครับ
ไม่ใช่หรอกตรงนี้หนึ่งอันนะ
อย่าเอาไปกินเด็ดขาด
ไม่มีไม้ไม้มีไม่มีฐานพูดผิด
เดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวกนี้ไปปลูกให้หมด
คนจอได้คนจอผมเล่นของผม
เริ่มจากการปลูกข้าว 1 2 3 4
แม่อาหารอยู่ในที่อบด้วย
จาน
ถ้าเงียบไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยพอดีเพิ่งฝึกหัดเกมนะครับ
อันนี้เรียกว่าเงียบเหรอพี่อัน <laughs> ตอนนี้เราก็
ก็แบบ เก็บ
พรวนดินไปก่อนไม่มีอะไรทำครับ
เอาเด้ง
เด้งเลยพี่อัน
ใช่ผมเด้ง
เข้าใหม่ดีรออะไร
ไม่เป็นไรคลิปเราได้
ตังเราได้สิคลิปเราได้อะไร <laughs> ถ้าเพี้ยนเด้งไม่เป็นไรแต่ถ้า กูเด้งอ่ะอันนั้นนะเป็น
ผมดิอย่าพูดดิไม่ดีเข้ามาแล้วมาเนาะ พอดีเผลอไปกดออกมั้งจำไม่ได้
เพื่อไปกดออกมั้งจำไม่ได้ ฮัลโหล my friend
เฮ้ยยังไม่พระอาทิตย์อยู่ดีก็ขึ้นเฮ้ยต้นไม้ขึ้นเราต้องไปตัดต้นไม้
ตัดต้นไม้แล้วก็เก็บไว้ในกล่องเลยเพื่อน
อุ้ยต้นไม้ใหญ่ว่ะ
อู้ถ้าเป็นต้นไม้ตัวผิดรูปผิดร่างนี่ดีนะ
มึงมาตัดไป
ไม่เป็นไรเพื่อนตัดไปเลย
ไม่ใช่หรอกขี้เกียจ
เอ้า
กูจะไปหาอาหารกูเป็น
เดี๋ยวจะปลูกข้าวอะไรพวกนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้
นักล่าอาหาร มาดูดิมาข้างๆ
เมล็ดแตงโมปลูกตรงไหนดีวะ
ปลูกข้างๆด้วยเป็นเลยแตงโมต้องปลูกข้างๆถ้าปลูกแบบกลางๆในแปลงอ่ะมันไม่ได้
อันนี้เมล็ด หัวบีท เมล็ดข้าวโอเคอันนี้ปาก
ตัดต้นไม้ไล่ตัดต้นไม้หมดเลย
หัวบีทโอเคตรงนี้ เมล็ดแตงโม อยู่นี่ ปัก เมล็ดฟักทอง ปัก โอเค ตอนนี้ก็
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วย
ลืมไปเลย
<laughs> เงียบแบบหนึ่งว้ายเสียงรบกวนเยอะจุง
เสียงรบกวนเยอะมากครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราทนได้
ใช่ทุกคน <laughs> แป้นอาหารอยู่ในกล่องเด้อ อาหารอยู่ในนี้พูดผิด ตู้ในตู้อบ
แล้วก็จะมาปลูกกระบองเพชรกันไปก่อน
ก็ไม่แปลกทำไมเพราะผมมีเยอะเพราะว่าไอ้พวกนี้แม่งโคตรไม่สำคัญเลย สำคัญที่อยู่ว่าเราจะอยู่รอดไหม
นั่นแหละประเด็น เราจะสร้างอะไรเสร็จไหม เราจะทำอะไรได้ไหม ขุดแป๊บ
แต่ผมสร้างบ้านดีไหมวะ
สร้างบ้านสิเพี้ยน
เฮ้ยยังไม่สร้างดีกว่าเอาข้างล่างเพราะว่าไม้มันมีน้อย
ใช่ใช่อย่าเพิ่งสร้าง
เอางี้ดีกว่าเราสร้างบ้านใต้ดินก่อนดีกว่าไหม
ไม่เพื่อน สร้างบ้านใต้ดินห้าม เพราะว่ามันมีแค่3บล็อกไง จะสร้างยังไง
ได้อยู่นะ
ไม่เอา ไม่สร้าง
<laughs>
ไปขุดหินแล้วสร้างบ้านหินดีกว่าไหม
คือกูก็ว่าทำสองอันไม่ได้เหรอ
อะไร บ้านเหรอ
เออ
ได้หมดอะเอามาเหอะ
มันก็ทำอีกสองอัน ทำที่ขุดสองอันอ่ะกูกับมึงคนละอันเลย ความคิดดีไหมครับท่านผู้ชม
ก็ทำไปสิ
<laughs> ดูจะมาขุดอยู่นะ ไม่คำหยาบขออภัยด้วยนะครับ พูดอีกรอบนะ
เสียงมึงนี่เป็นเซิร์ฟมากเลยเพื่อน
<laughs> ถ้าเสียงเบาเสียงดังอะไรขออภัยด้วยนะครับ
ฆ่าหมูกันไปก่อนนะครับจังหวะนี้อ๋อ
โอ๊ย
เจอต้นไม้ปลูกคืนครับ ปัก ปาก ปลูกต้นไม้ ตุบ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ตุบ ปลูก ตุบ ปลูก ปลูกต้นไม้ โอ้ย ลิ้นพัน ปลูกต้นไม้กันไปก่อน
บักรัวๆครับบักรัวๆ
บั๊กที่ไหนมันไม่ใช่บั๊ก มันเป็นระบบปั๊มอัตโนมัติ แล้วมึงขุดอะไร มึงต้องขุดตรงไม้ มันถึงจะไม่อันนี้
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นรูโบนี่ไงกูอะ
นี่ไม่เป็นไรรู้บูอะ เดี๋ยวก็โดนลวกหรอก
ขุดลงไปตรงเลย เออ นั่นแหละ
ไม้หาย
ไม้หาย
ทำไมช้าจุง
ช้า รอไปเรื่อยๆสิ
เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็ว
รีบละแล้วอะ
เฮ้ยเสียงดังขออภัยด้วยนะครับ
เฮ้ย เสียงอะไรของมัน ปลูกไม้กันต่อ
ทำสองอันเลยไม่ได้เหรอ
มันทำเราควรประหยัดลาวาไว้เพราะลาวามันมีจำกัด
ก็แค่เฮ้ยโอ้โหก็นึกว่าตายแล้ว
ใช่เราทำสองอันได้เราก็ใช้ลาวาอันเดียวกัน
ใช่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 ลองทำเลยทำไม่เป็น
เอา
<laughs> วิต้นไม้เราเริ่มเยอะแล้วนะ <laughs> ปลูกไปทั่วที่ทั่วแดนอะ
ปลูกทั่วทุกทิศทุกแดนสิ มาทำเสร็จแล้วเพื่อน
13 นาทีเองนะพี่อัน
3 นาทีเหรอ
ใช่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 เออมึงคนหมายถึงแบบพี่อันหมายถึงอย่างนี้พี่อันมันเข้าใจไหมแบบอย่างนี้ไงก็แบบสองอันเนี้ย พี่อัน
หืม
ก็เอาสองอันเนี้ยแบบ ถ้ากูขุดหินกูก็ได้แบบปักปักสองอันเลย
อ่า
เข้าใจไหม
ทำยาก
ทำง่ายนะมึงกับกูก็คนละอันเลย
อืม
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เดี๋ยวผมปั๊มหินมาเยอะแล้วไม่น่าจะต้องปั๊มอีก
เสียงเงียบจังว่าแล้วก็มีเสียงเพลงเล็กๆน้อยๆแล้ว
ไม่แน่ไม่มีก็ได้มั้งอันนี้คือ quest นะครับของรางวัลก็จำไม่ได้แล้วว่าใส่อะไรไปบ้าง
<laughs> ก็ตั้งจำไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ตั้งใจจำด้วย
เริ่มจาก quest อะไรดี quest ล่า monster ไหมเพื่อนหรือว่า quest อื่นดี
เรสอะไรมั่ง
quest กระดูกแล้วก็ quest ไม้แล้วก็ quest ต้นไม้เล็ก
ต้นไม้เล็กนี่ไหมเพราะต้นไม้เราเริ่มเยอะแล้วอะ
โอ้ มันต้องใช้เป็นชุดเลยนะเพื่อน กว่าจะปลดล็อกรางวัลอ่ะเฮ้ยแอปเปิลตกว่ะเพื่อน
เท่าไหร่ กูเก็บได้หนึ่งอันแล้ว
ลืม ไม่ใช่เกมอันนั้น
เก็บเลย
มันไม่ใช่เกมนั้นที่จะกดเดินแล้วก็ดูของได้
ฟรีไฟ
ไม่ใช่คนละเกม
ก็เงียบๆหน่อยมือใหม่หัดเล่น
<laughs> เงียบเงียบ ตัดไม้ต่อครับตัดไม้ต่อขนาดนี้ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆ
อยากมี แบบหินแบบอัตโนมัติอะ
หินอัตโนมัติมันมีที่ไหนล่ะเพื่อน เราเล่นแบบ Minecraft ปกติเราไม่ได้เล่น Minecraft Mod
เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อคอมได้เลย
เดี๋ยวสักวันพวกเราจะซื้อโน้ตบุ๊กแล้วก็
โน้ตบุ๊ก
Minecraft จริงมาเล่นให้ดูครับ วันนั้นมันต้องมาถึง
<laughs> เดี๋ยวดีกว่า โอ้ยด่ากันแรงจุงพวกผมก็อยู่ที่พวกแถวลำปางนะครับอ้าวโห
พวกผมสู้เสียงไอ้พวกเด็กเด็กกระโปรงนี่ไม่ได้แล้วครับ โอ้ย
ก็ขออภัยด้วยครับมีเสียงรบกวน พอก่อนพอก่อน
<laughs> เสียงรบกวน
พอก่อนพอก่อนเนาะ มาปิดคลิปมาปิดคลิป
เกินไวเกินไหมไวเกินไหมไวเกินไหม
กูว่าไม่ไหวนะ
เร็วเกิน
กี่นาที
14อยู่เลยเพื่อน
14 นาที
ไม่
อยู่ตรงไหนอะ